เคยคิดมาก่อนเลยนะคะกระเทยตัวเล็กๆ ดูสิเมื่อกี้อีดำๆเสื้อดำๆนะใคร อารมณ์เสียเห็นมุกตัวเองอารมณ์เสียแต่อยากที่จะเปิดให้เป็นแรงบันดาลใจคุณครูนะคะก็เลยบอกว่าพลีชีพเป็นคลิปพลีชีพนะคะ ดูสิไม่คิดว่าจะมายืนในตำแหน่งเชี่ยวชาญและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4ของดิฉัน มีครูเชี่ยวชาญ2 คน คนหนึ่งนะคะคุณครูอาภรณ์จันทร์สว่างขอ เอ่ยนามท่านนะคะเป็นครูกลุ่มโรงเรียนเดียวกับฉัน นะคะทั้งเขตเนี่ยมีทั้งหมด10กลุ่มโรงเรียนเป็นครูเชี่ยวชาญกลุ่มโรงเรียนเดียวกันอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะอยู่โรงเรียนติดกันนี่แหละค่ะ ท่านได้ว13และท่านจะเกษียณในเดือนกันยายนนี้เพราะฉะนั้นดิฉันยืนหนึ่งค่ะ เพราะดิฉันยืนคนเดียวค่ะ นะคะมาเป็นเพื่อนกันเร็วๆมาเป็นเพื่อนกันเลยถึงแม้ว่าจะอยู่คนละเขตนะคะ ได้ข่าวว่ายังไม่มีใช่ไหมคะของร้อยเอ็ดเขต2ยังไม่มีเนาะตอนนี้มีเชี่ยวชาญมีครูเชี่ยวชาญไหมคะร้อยเอ็ดเขต 2 มีกี่ท่านคะ1ท่าน
มีพี่อันนั้นเด็ก ทางท่าน
นะคะมายืนค่ะมายืนในตำแหน่ง วิทยาฐานะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษอีก1ท่าน1ท่าน1ท่านรวมกัน เป็น10ท่านเลย กลับไปปริ้นออกมาเลยค่ะ กลับไปปริ้นเกณฑ์ออกมาก่อนค่ะ ทราบไหมคะเกณฑ์ BPA ปัจจุบันมีครูและผอ.และศึกษานิเทศเชี่ยวชาญกี่คนคะ ใครตอบได้มีรางวัลให้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายค่ะ มีรางวัลให้ดิฉันหอมแก้มเลยค่ะดิฉันลงทุนค่ะ ทราบไหมคะณปัจจุบันตั้งแต่อนุมัติคนแรกตั้งแต่ปีเดือนตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมี จนถึงปัจจุบันคือเดือนสิงหานะคะยังไม่นับกันยาที่เมื่อกี้ท่านพิธีกรพูดให้ฟังนะคะว่าเทคโนคอมพิวเตอร์นะคะทางการจนบุรียังไม่รวมนะคะเพราะยังไม่ประกาศมาเป็นทางการ
เทคโนแหมสุดยอดเลยเนาะคนแรกของประเทศ
ดีค่ะ ใครตอบได้ค่ะ
คุณครูอาจจะไปที่บอกไปผลเฮ็ด
ครู ผู้ในการครูว.9ใช่ไหมคะผู้ในการ